สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องLuiNeeกินแซ่บในต่างแดนนะพี่น้อง วันนี้ได้ส้มตำคือเก่าส้มตำแล้วก็หนึ่งปลาทับทิมครับผมหนึ่งใส่ดอกกระเจียวนะฮะแล้วก็มะเขือ นี่ส้มตำเขามันขาดไม่ได้คือสตอนะฮะ เม็ดอย่างใหญ่เลยแต่แกะที่ว่าข้างในมีอะไรไหม สั่งมาจากไทยครับผมกินไม่เบิด ไม่มีนะครับผมไป เสียดายว่ามีข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวไม่ได้มาอ่ะข้าวเจ้าเลย เปิดด้วยมือเหมือนเดิม ก่อนจะกินก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ช่องLuiNeeกินแซ่บต่างแดนนะพี่น้องเด้อ อากาศฝนตกครับผมอาจจะเสียงดังเนี่ยฮะไป เปิดด้วยมือตำใส่ไอ้ส้มตำใส่หอยแมลงภู่ด้วยพี่น้องเด้อ หอยแมลงภู่นะฮะ ไปครับ อืม อืม แล้วก็จอด อืม อืม ตำอะไรพี่น้อง ตำใส่พริกแห้งครับ ขูดเอาเด้อไม่ได้สับ อืมสลัดก็มี สลัดกรอบๆ อืม ปลาทับทิม หอม โอ้ส้มตำเลยพี่น้อง กินยำใดกับเบื่อบ่เป็นคือส้มตำนะครับ แซ่บไหมเรา แซ่บเหมือนเดิม เขาข้างทองพี่น้องแซ่บทอง ว้าว สุดเลยครับผม คำใหญ่เลย อืม แซ่บมาก ทำให้หอยแมลงภู่แซ่บ ดอกกระเจียวลืมทุ่ง นี่มันเกลือใช่ไหมพี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บนัว ดูสตอ แต่มันพริกบนแหลกที่เรา ตั้งหนึ่งเอาแล้วพี่น้องดอกกระเจียว ปั้นได้ไหม ปั้นข้าวเจ้า มือก็ล้างอะไรครับผม ทุกครั้งก่อนเราจะกินต้องล้างมือสะอาด ปั้นแทนข้าวเหนียวเลย มีสตอพร้อม ไปครับ อืม น้ำด้วยปลา ต้องไม่กินปลาบ่อยๆ จะได้ฉลาดครับ มีทั้งผักสด ทั้งผักหนึ่ง เรากินได้เลยพี่น้องเอ้ย ชอบแบบไหน จัดไป คุยเลย คุยหอยแมลงภู่ ติดมือแล้ว กินปลาต้องระวังก้างนะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะติดคอ โอ้ ส่วน เม็ดไอ สตอ แห้ง นุ่มเลยพี่น้องมัน นึ่งปลา ส้มตำตำใส่หอยแมลงภู่ก็แซ่บๆพี่น้อง อร่อย แซ่บหลาย แซ่บนัว แซ่บมือ ดอกกระเจียว อืม ครับ กินไปพี่เด็กกินไปไปเลยพี่น้องมันติดคอ มาเด้อครับแซ่บเหมือนกัน เอิ้นค่อยๆ เอิ้นแฮง เอฟ ซี สิตื่น อืม นี่ผักหนึ่งผักสดกะ นิดหน่อย ทั้งตกทั้งแดด คนกัน อากาศ ปั้นเขากันพี่น้อง ปั้นข้าวเจ้าก่อน ติดมือแล้วครับ กับหอย ให้ดูไม่ได้เลยติดมือ เล่นกันพี่น้อง อืม ไม่แต่บอกเล่ม จับมือครับ โอเคครับผม แล้วนี่ก็ส้มตำไปแหละ พอดีพองามอิ่ม เหมือนเดิมครับ กินบ่เบิดแบบใดว่าบ่สุภาพใดอย่าว่ากันพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขทุกคนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณครับบ๊ายบาย love you ครับผม